สวัสดีครับทริปนี้ผมจะพาท่านไปเที่ยวจังหวัดอยุธยานะครับ วันเดียวเที่ยวอยุธยานะครับ ผมอยู่สกลนครขึ้นเครื่อง ที่สนามบินสกลนครลงเครื่องที่ดอนเมือง ประมาณ 50 นาทีนะครับ แล้วก็ขึ้นรถจากดอนเมืองไปจังหวัดอยุธยา ก็พอๆกันนะครับ 50 นาที มาถึงแล้วนะครับ วัดใหญ่ชัยมงคล จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ก่อนอื่นเราต้อง เข้าสักการะ นมัสการพระนอน ในวิหารนะครับ ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา มาถึงอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับ ที่วัดใหญ่ชัยมงคล เข้ากราบ ไหว้พระในพระอุโบสถนะครับ ตั้งแต่สมัยยุค กรุงศรีอยุธยานะครับ ซึ่งทางวัดเขาได้ทำหลังคาใหม่ครอบ กันฟ้าฝน และก็ให้ดูสวยงามนะครับ ซึ่งจุดนี้นักท่องเที่ยวจะแออัดนะครับ ทั้งวันต้องรอคิว มาถึงแล้วก็ต้องเข้าให้ได้นะครับ มาถึงอีกไฮไลท์หนึ่งนะครับ คือการขึ้นพระธาตุ ซึ่งในวัดใหญ่ชัยมงคลนี้จะมีพระธาตุที่สูงใหญ่สง่างาม ก่อนอื่นท่านต้อง เตรียมตัวเตรียมพลังนะครับ สำหรับผมก็เลี้ยวซ้ายแลขวา มีแต่ คนหนุ่มสาวครับ เขาช่างโชคดีนะ ได้มาเที่ยวตอนยังหนุ่มสาว สำหรับผมก็ 66 ขวบถึงจะได้มาปีนขึ้นพระธาตุนะครับ มาถึง บนสุดนะครับของ พระธาตุที่ให้คนขึ้นไปถึงนะครับ สงสัยจะ กลัวความสูงผ้าพวกเลยเคลื่อนไหวกันหน่อยนะครับ ให้ชมพอสังเขปนะครับ ตอนนี้นะครับอยู่ ตอนนี้ก็มาถึงลงจากพระธาตุนะครับ <laughs> ตอนขึ้นว่าเหนื่อยแล้ว ตอนลงก็ เหมือนมันใกล้นะครับ แต่ก็ เหนื่อยเหมือนเดิมครับเสียว เพราะว่ามันไม่มีราวให้เราจับ มีแต่ ขอบบันไดที่มันเป็น และแล้วก็มาถึงไฮไลท์อันสุดท้ายนะครับ ที่ก่อนจะย้ายที่ จากวัดใหญ่ชัยมงคล ก็คือการพาชม รอบๆบริเวณพระธาตุนะครับ ให้ทั่ว ชมเผื่อทุกท่านที่ยังไม่ได้มาและที่ได้มาแล้วว่ามันจะเปลี่ยนแปลงอะไรไหม ก็มาถึงแห่งที่สองนะครับ วัดพนัญเชิงวรวิหารนะครับ เข้าไปกราบไหว้สักการะ พระในวิหารแล้วก็ออกมาเดิน ดูรอบๆครับ ติดแม่น้ำเจ้าพระยา เป็นวัดที่สวยงามมากนะครับ ดูเหมือนจะเป็นวัดสมัยใหม่ ของเมืองอยุธยา มาถึงอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับ หัวใจของการท่องเที่ยวเมืองอยุธยา เมือง เก่ากรุงเก่านะครับ นั่นก็คือ ที่นี่นะครับ ที่ทุกคนไม่ควรพลาด และไม่พลาดจะเลยนะครับ เวลาจะกระชั้นชิดยังไงก็ต้องมาให้ได้นะครับ ตลาดน้ำอโยธยา เป็นตลาดน้ำแบบโบราณนะครับ มีหลายอย่าง หลาย หลังจากที่ชมช็อปชิมจนอิ่มท้องแล้ว ก็เดินต่อนะครับ เดินทางต่อ เพื่อจะทำเวลา ตอนนี้ก็มาถึงวัดมเหยง ไม่รู้ผมจะอ่านผิดหรือเปล่านะครับ เคยรู้มาว่าเป็นวัดที่รุ่งเรืองที่สุดในยุคนั้นนะครับ ทางนี้ก็เป็นทางทิศใต้ เวียนรถไปทางตะวัน ออก แล้วก็จะออกตะวันทิศเหนือ มาถึงแล้วครับวัดมหาธาตุ จังหวัดอยุธยา ซึ่งเป็นวัดที่มีอันซีน มากมายนะครับ จุดเช็คอิน ก็มากมาย หลังจากที่ท่องเที่ยวจนทั่วแล้ว ถึงเวลาก็โบกมืออำลาเมืองอยุธยากรุงเก่า กลับสู่สกลนครบ้านเรานะครับ รีบขึ้นรถ ตรงดิ่งไปยัง สนามบินดอนเมืองนะครับ เดินทางกลับสกลนคร ด้วยความสวัสดิภาพนะครับ